นี่ นี่นี่เป็นยังไงบ้างอะ แต้วบอกว่านีมาหาพี่แต่ไม่สบายต้องส่งโรงพยาบาล ทำไมไม่ไปแอดมิทที่กรุงเทพอะนี
หมอเขายังไม่อนุญาตอะค่ะ แล้วพี่ทศเป็นยังไงบ้างเจ็บมากไหม
พี่ไม่เป็นอะไรหรอกแผลนิดเดียวเอง นี่ต่างหาก ที่ต้องดูแลตัวเองนะ แล้วนี่ พงไปไหนอะ ทำไมปล่อยให้นี่อยู่คนเดียวอะ นี่ นี่เป็นอะไรอะ พงทำอะไรนีบอกพี่สิฮะ บอกพี่สิ
พี่ทศ พี่ทศต้องช่วยน้องนะไม่งั้นน้องจะตายให้ดู
วันนี้ เป็นอะไรนะ เรื่องเป็นยังไงเล่าให้พี่ฟังสิ
พี่พงษ์เขาโกรธน้องมาก เขาจับได้ว่า น้องไม่ได้ท้อง
อะไรนะนี นีไม่ได้ท้อง นีโกหกพี่อย่างนี้เหรอ
ไม่ นี่ไม่ได้โกหกนะ
น้าแต้ว น้าแต้ว ซุปถ้วยเล็กๆที่ฉันตักแยกเอาไว้ฝากน้องสาวคุณทศอยู่ไหนอะ
ก็อยู่นี่ไง ทีหลังอะดูให้ดีก่อนสิแล้วค่อยถาม
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะแต้ว น้องสาวคุณทศเขาชื่ออะไรนะ ไปถึงฉันจะได้เรียกถูก
คุณไม่เคยเจอเหรอ แต่งงานกับเขา แต่ไม่รู้จักญาติพี่น้องเขาเนี่ยนะ โอ้ แปลก น้องสาวคุณทศน่ะเขาชื่อ
โบ
นี่ไม่ได้โกหกนะ ก็ประจำเดือนนี้มันไม่มาจริงๆอะแต่พออีกเดือนนึงมันมาได้ไงก็ไม่รู้
นี่
น้องขอโทษ ที่น้องโกหกเพราะว่าน้องรักเขาอะ ถ้าน้องไม่ทำแบบนั้น เขาก็ไม่ยอมแต่งงานกับน้อง
นี่ ชีวิตแต่งงานที่เริ่มต้นด้วยการหลอกลวงไม่ได้เริ่มต้นด้วยความรัก มันจะอยู่กันได้ยังไงอะนี่ ฮะ นี่คิดจะยื้อเขาไว้อีกนานแค่ไหน
น้องไม่รู้ น้องไม่รู้อะน้องรู้แค่ว่าน้องขาดพี่พงษ์ไม่ได้อะ ขอแค่มีพี่พงษ์อยู่ใกล้ๆน้องอะอย่าให้เขาไปคืนดีกับแฟนเก่าเขาเลยนะพี่โน้ตพี่โน้ตช่วยน้องด้วย
นี่นี่ นี่สร้างเรื่องขึ้นมา ทั้งๆที่รู้อยู่เต็มอกว่าถ้าเขารู้ความจริงเขาว่าต้องเลิกกับนีอยู่ดีอ่ะ นี่ นี่ทำใจยอมรับเถอะนะ นี่ นี่อย่าทำแบบนี้นี่นี่นี่ นี่ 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 ผู้ชายคนนั้นมีค่ามากกว่าชีวิตนีอีกอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ ถ้าไม่มีพี่พงษ์อะ ชีวิตน้องก็ไม่มีความหมายอะไรอีกไหนว่าพี่โน้ตกับพี่พงษ์ไม่รักน้องอะ น้องจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปอีกทำไมอะ
นี่ นี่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  นี่พอแล้วนี่พอแล้ว นี่อย่าทำร้ายตัวเองเลยนะ พี่ยอมแล้วนี่พี่ยอมแล้วนะพี่ขอ
บัคกะบูอินเตอร์